เอา วันที่ 4 กระโดดโลดเต้นเล่นแล้ว คู่นี้แข็งแรง ตัวผู้ทั้งคู่ เริ่มเล็มเก็บกินกระถินได้แล้ว ส่วนตัวเมียลูกเดียว โอ้โห ฟึก โอ้โห กระทุงหนุ่มแม่ ขนาด 4 วันเนี่ยกระทุงขนาดนี้เลย แมลงวันเยอะ มีแมลงวัน เป็นอะไรเนี่ย แม่อัน เป็นแมลงวันหรือว่าจะกินน้ำด้วยยังไง ลูกนี่คึกคักจัด นมแม่สมบูรณ์
ได้กินกล้วยมั้ง
สงสัยอยู่ สงสัยได้กินกล้วยสุก เล่นกันแล้ว ลูกแฝด วันที่ 4 ยาวเฟื้อยเลย ยาวเหมือนแม่เลย แข็งแรงสุดๆ